ครับ สวัสดีครับ ผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับจะพามาชมพื้นที่นะครับที่เจ้าของต้องการจะขายอีกหนึ่งแปลงนะครับ เนื้อที่ทั้งหมด 37 ไร่ 1 งานกับอีก 64 ตารางวานะครับ ทางด้านนี้ออกไปจะไประเบาะไผ่นะครับ ตรงนี้ออกไปที่ระเบาะไผ่นะครับ ออกไประเบาะไผ่ออกไปโรจนะนะครับ ออกไปทางเส้น 304 ก็จากตรงนี้ออกไปถ้าไปด้านนี้นะครับ ประมาณ 13 กิโลนะครับ ถ้าไปด้านนี้นะครับ ด้านนี้นะครับ ที่ที่ต้องการจะขายคือแปลงนี้นะครับ แปลงนี้เลยนะครับ ติดถนนตรงเนี้ยตั้งแต่บัตรยืนตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัดไปอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ยาวตามถนนนะครับ ยาวตามถนนไป 400 เมตรนะครับ หน้ากว้างตามถนนไป 400 เมตรเลยนะครับ ไปจนถึงเลยหลักขาวๆด้านนู้นนะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาขึ้นรถไปชมนะครับ ราคาเจ้าของนะครับ เจ้าของให้มารีวิวใหม่เลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ไร่ละ 400,000 บาทนะครับ 37 ไร่นะครับ ราคานี้ต่อรองกับเจ้าของได้โดยตรงนะครับ เป็นที่โคกสวนมันที่โคกลูกลังแบบนี้เลยนะครับ ปลูกมันอยู่นะครับ ทางเจ้าของให้คนเช่าปลูกมันนะครับ เนี่ยเดือน 11นี่ก็เก็บเกี่ยวออกไปแล้วนะครับ ไม่งั้นก็คือถ้ามีการซื้อขายทางเจ้าของก็จะคืนค่าเช่าตรงเนี้ยนะครับ คืนค่าเช่าตรงนี้แล้วก็ไถออกได้เลยนะครับ คุณท่านใดที่มองหาที่ทำโรงงานหรือว่าทำเป็น ตรงนี้ทำได้หลายอย่างนะครับทำได้หลายอย่าง เพราะว่ามุมแปลงด้านนู้นจะเป็นถนนหลวงชนบทนะครับ เป็นถนนหลักตรงมุมแปลงตรงนั้นนะครับ ออกไปก็ถ้าเราเลี้ยวขวานะครับ ออกไปจากถนนหลวงเส้นนี้นะครับ ถนนเส้นนั้นจะเป็นถนนหลักนะครับ ตัดจากนิคม 304 มาหาถนน 359 นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ อยู่บ้านตรอกสมบูรณ์นะครับตำบลตรอกสมบูรณ์อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ สุดถนนเส้นนี้นะครับ จะเป็นสามแยก ถ้าเราเลี้ยวขวาก็จะไปถนน 359 นะครับ ถนน 359 ที่ตัดจากเขาหินซ้อนออกไปที่สระแก้วอรัญนะครับ จากมุมที่ของเราออกไปถนน 359 6 กิโลเท่านั้นนะครับ แล้วถ้าเราเลี้ยวออกไปสุดถนนเนี่ยนะครับ สุดมุมแปลงของเราเนี่ย ถ้าเราเลี้ยวซ้ายก็จะไป ออกตรงนิคม 304 นะครับ ตรงสะพานลอยหน้าโลตัสบิ๊กซีเลยทีเดียว นะครับ จากตรงนี้ออกไปหน้าโลตัสบิ๊กซีนะครับ ตรงสะพานลอย ตรงนิคม 304 นะครับ จากตรงนี้ออกไปนะครับ มุมทางของเราออกไปก็ 11 กิโลนะครับ ขี่ตามถนนหลวงเส้นที่มองเห็นสายไฟนะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาขึ้นรถไปชม นะครับ ที่ดินเป็นที่โคกนะครับตรงเนี้ย จะต่ำกว่าถนนนิดนึงนะครับ เนี่ยจะต่ำกว่าถนนประมาณสัก30 เซนนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็เสมอ นะครับ ด้านนู้นจะสูงเสมอถนนนะครับ ด้านริมฝั่งนู้นนะครับ ก็คือตัดตรงเลยนะครับ ตั้งแต่เนี้ยตัดตรง นะครับ ตัดตรงออกไปแล้วก็ ไปน่าจะประมาณเกือบถึงทิวป่านะครับ ตัดตรงไปเงี้ยไปถึงทิวป่าแล้วก็ ยิงเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะครับ เดี๋ยวบัตรจะให้ชมรูปแปลงจำลองนะครับ ก็คือพื้นที่แปลงนี้ทั้งหมด ถนนเส้นนี้เป็นถนนเทใหม่นะครับ เป็นถนนเทใหม่ ถนนลัดจาก ตอกสมบูรณ์นะครับ จากตำบลตอกสมบูรณ์ ไปที่ ไปนี่ออกไปด้านนี้นะครับ จะไป บ้านวาเอ็นนะครับ บ้านหนองหอย บ้านสามขา บ้านวาเอ็นนะครับ แล้วก็จะไปที่ ถนนเส้น 304 นะครับ ไปออกตรงไฟแดงแยกระบอกไผ่ นะครับ แล้วก็ออกไปตรงโรจนะได้เลยทีเดียวนะครับ ก็ออกไปเขาหินซ้อน จากตรงนี้ไปเขาหินซ้อนนะครับ ไม่ไกลนะครับ จากตรงนี้ออกไปเขาหินซ้อนไปถนน 359 ก็ไม่ไกลนะครับ ถ้าไปด้านนี้นะครับ ระยะทางไม่ไกลนะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาขึ้นรถไปชม ด้านฝั่งนู้นนะครับ ออกได้หมดเลยนะครับ ที่ดินรอบข้างเนี่ยมีแต่ไร่ละเป็นล้านนะครับ ที่โซนนี้ ขึ้นตำบล ศรีมหาโพธิ์นะครับ จังหวัดปราจีนอำเภอศรีมหาโพธิ์นะครับ ต้องขออภัยตำบลตอกสมบูรณ์นะครับ ไฟฟ้าตรงนี้ไฟฟ้า2เฟสนะครับ ไฟฟ้าแรงต่ำ นะครับ แต่ว่ามุมแปลงด้านนู้นนะครับ จะเป็นไฟฟ้า3เฟสไฟฟ้าแรงสูง นะครับ อยู่ด้านตะวันตกโรงงานรองเท้ามานะครับ นี่นะครับ ถ้าคุณท่านใดต้องการซื้อที่เจ็บ แปลงนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน เดี๋ยวบัตรจะพาขึ้นรถไปชมนะครับ นี่นะครับ บัตรขึ้นมาบนรถแล้วนะครับ ก็ ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ ตรงที่บัตรถ่าย ตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็จะมีเสาไฟต้นเนี้ยนะครับ สนใจก็มาชมพื้นที่จริงได้นะครับ นี่นะครับ ตั้งแต่เสาไฟต้นนี้เลย ยาวตั้งแต่ตรงเนี้ยนะครับ400 เมตรเลยทีเดียวนะครับ ยาวตามถนน ลาดยางเส้นนี้นะครับ ตรงนี้เหมาะที่จะทำเป็นโรงงาน รับซื้อของเก่านะครับ เป็นโรงงานรับซื้อของเก่า เป็นโรงงาน รับซื้อกระดาษนะครับ เป็นโรงงานเก็บเหล็ก พักสินค้า นะครับ ได้เลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับ อยู่ด้านขวามือนะครับ ที่บัตรขี่รถไปเนี่ยนะครับ จะอยู่ด้านขวามือนี้ทั้งหมดเลย นะครับ เป็นที่โคกสวนมันลักษณะนี้ แต่ก่อนเนี้ยนะครับ ทางเจ้าของนะครับ เคยบอกขายนะครับ แล้วก็ ราคานั้นนะครับ ยังตกลงกันไม่ได้ก็เลย ปิดการขายไปนะครับ ตอนนี้ตกลงกันได้เรียบร้อยนะครับ พี่น้อง3คนนะครับ ต้องการที่จะขายด่วน นะครับ นี่เลยนะครับ เป็นที่โคกสวนมันลักษณะนี้เลย นะครับ หน้ากว้างตามถนนเส้นนี้นะครับ400 เมตร นะครับ นี่เลย ทางเส้นนี้ก็สามารถที่จะปิดได้นะครับ ปิดเป็นทางเที่ยวกันเองนะครับ เนี่ยเป็นสวนมันอย่างเงี้ย นะครับ บัตรไม่ได้พาดูด้านหลังนะครับ บัตรพาดูแต่ด้านหน้านะครับ นี่เลยนะครับ ติดถนนยาวๆกันอย่างนี้เลย นะครับ อยู่บ้านตอกสมบูรณ์ตำบลตอกสมบูรณ์อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ หน้ากว้าง400 เมตรเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับที่บัตรขับรถมาเนี่ยนะครับ400 เมตร นี่นะครับ นี่เลยนะครับ นี่นะครับด้านนี้นะครับที่บัตรขับรถมานะครับ มาตั้งแต่นู่นเลยนะครับ มา400 เมตร คือสวนมันเนี่ยนะครับ ด้านนี้ ช่วงนี้จะติดโค้งนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ติดถนนลาดยาง นะครับ400 เมตรนะครับ ตั้งแต่มุมด้านนู้นมาถึงด้านเนี้ย นะครับ มาถึงด้านป่านี้เลย นี่นะครับ หลักเขตของเราจะสุด ตรงแนวป่าเนี้ยนะครับ แล้วก็ยาวตาม แนวป่านะครับ ไปนู่นเลย เดี๋ยวชมรูปแปลงจำลองนะครับ รูปแปลงจำลอง นี่นะครับ ยาวตามแนวป่าอย่างนี้เลย ทางเส้นนี้การสัญจรสะดวกนะครับ รถวิ่งตลอดนะครับ หน้ากว้างติดถนน400 เมตรเนี่ยหายากนะครับ ไอ้ที่เป็นป่าตรงนั้นนะครับ มันระบุเป็นทางสาธารณะ นะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี้ยไม่ได้เที่ยวนะครับ ก็ระบุเป็นทางนะครับ ทางน่าจะอยู่ริมด้านฝั่งนอกนะครับ ฝั่งนอกของเรา นะครับ ก็น่าจะอยู่ติดกับแนวป่านั้นตลอดเลยนะครับ เดี๋ยวบัตรจะให้ชม รูปแปลงจำลองนะครับ ไฟ3เฟสนะครับ นี่เลย นะครับ อยู่ตรงหัวมุมตรงเนี้ย หัวมุมตรงนี้ออกสุดหัวมุมปุ๊บก็จะเป็นถนน เส้นนี้ไฟ3เฟสเราดึงมาเสาเดียวนะครับ ถึงที่เลย เดี๋ยวชมรูปแปลงจำลองนะครับ บทขออนุญาตวางนะครับ รูปแปลงจำลองจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เลย นี่นะครับบัตรจะให้ชมแบบนี้นะครับ นี่นะครับ รูปแปลงจำลองจะเป็นแบบนี้นะครับ ที่บัตรขี่รถมานะครับ ตั้งแต่มุมตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็ยาวมาถึงตรงเนี้ย 400 เมตรนะครับ อันนี้ระบุเป็นทางสาธารณะชัดเจนนะครับ ตรงนี้เป็นทางเช่นกันนะครับ แต่ว่าระบุเป็นทางสาธารณะนะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี้ยปลูกมันทั้งหมดแล้วนะครับโฉนด2ใบนะครับ ใบที่1นะครับ12 ไร่ 1 งาน 19 ตารางวา ใบที่2นี่25 ไร่ 45 ตารางวานะครับ พอรวมกันแล้วได้37 ไร่ 1 งาน 64 ตารางวานะครับ รูปแปลงนะครับโฉนด2ใบรวมกันแล้วจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ ที่วงสีเหลืองๆไว้เนี่ยนะครับ อันนี้เป็นถนนลาดยางนะครับ ที่บัตรขับรถมาเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นถนนเส้นถนนหลวงชนบทนะครับ ออกไปด้านขวามือเนี่ย ถนน359 6 กิโลนะครับ ออกไปด้านซ้ายเนี่ยออกไปนี้ตรงถนนเส้น304นะครับ ตรงนิคม304ออกแถวแถวไฟแดงนะครับ นี่แถว304นะครับ จากตรงนี้ไป11 กิโลนะครับ ตรงนี้ระบุเป็นทางสาธารณะชัดเจนนะครับ เดี๋ยวบัตรจะให้ชมรูปแปลงต่อรูปที่ดินต่อเลยนะครับ นี่นะครับ มีหลักเขตชัดเจน แล้วก็ไฟ3เฟสเราดึงเข้ามาประมาณสัก20 เมตรนะครับ ก็ถึงมุมแปลงของเรานะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับถ้าท่านเดินทางมาถ้าเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ ถ้ามาชมที่ดินแปลงนี้นะครับฟิวเจอร์พาร์ครังสิต148 กิโลนะครับชลบุรี107 กิโลเท่านั้นนะครับ ถ้าท่านเดินทางมาจากชลบุรีนะครับ ถ้าท่านเดินทางมาจากชลบุรีก็ขี่ตามถนนเส้น331นะครับ มาถึงเขาหินซ้อนนะครับ แล้วเราก็เลี้ยวมาเส้น359นะครับ มาถึงตรงสี่แยกตอกสมบูรณ์แล้วเราก็เลี้ยวเข้ามาจากสี่แยกไฟแดงเข้ามานะครับ เพียงแค่6 กิโลเท่านั้นนะครับ ถนนเส้นนั้นกว้างนะครับ ถนนเส้นนั้นกว้างกว่าเส้นนี้นะครับ เส้นนี้ก็อยู่ประมาณสัก8 เมตรนะครับ ถนนเส้นนี้กว้าง8 เมตร ถนนเส้นนั้นกว้างประมาณ10 เมตรนะครับ เพราะว่าถนนเส้นนั้นเป็นถนนหลวงชนบท เป็นถนนหลักนะครับ ที่วิ่งการสัญจรวิ่งสะดวกนะครับ จากถนนตัดใหม่ ถนน359ตัดใหม่นะครับ แล้วก็มาสิ้นสุดที่ถนนเส้น304นะครับ การสัญจรรถวิ่งสะดวกเลยทีเดียวนะครับ ถ้าท่านเดินทางมานะครับ ถ้าเปรียบเทียบจากชลบุรีเมื่อกี้นะครับ107 กิโลนะครับฉะเชิงเทรา103 กิโลนะครับ ถ้าท่านเดินทางมาจากเปรียบเทียบจากฉะเชิงเทรานะครับ103 กิโล ถ้าท่านเดินทางมานะครับถ้าเปรียบเทียบจากจันทบุรีนะครับ200 กิโลนะครับ จันทบุรี200 กิโล แล้วก็จากตรงนี้ไปที่ตลาดโรงเกลืออรัญนะครับจังหวัดสระแก้ว จากตรงนี้ไปที่ตลาดโรงเกลือนะครับ107 กิโลเช่นกันนะครับ นี่เลยนะครับ ที่ดินสวยๆนะครับรูปแปลงรวมแล้วสี่เหลี่ยมเลยนะครับ คุณท่านใดที่มองหาที่ตรงนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน นะครับ หลักเขตของเราก็ถึงตรงนี้นะครับติดกับทางสาธารณะเส้นนี้เลยเส้นด้านทิศตะวันออกเนี่ยนะครับ นี่นะครับอันนี้นี่ถนนตรงนี้เลยนะครับไฟสามเฟสต่อมาจากตรงนี้ได้เลย นะครับ จากมุมตรงนี้นะครับที่บัตรจับ Google Map ยาวไปนู่นนะครับ400 เมตร นะครับที่ดินติดถนนยาวๆอย่างนี้หายากนะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับคุณทุกท่าน มีแต่ความร่ำรวยนะครับเงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกท่าน ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับมีแต่ความร่ำรวยความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ที่ดินตรงนี้ถ้าซื้อไว้นะครับ สามารถที่จะแบ่งเป็นล็อกได้เลยนะครับหน้ากว้าง400 เมตรเนี่ย นะครับ37 ไร่ 1 งานนะครับ สามารถแบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกล็อกละ5 ไร่ สามารถแบ่งได้เลยนะครับ สนใจชมรูปโฉนดนะครับก็ทักเข้ามานะครับ เบอร์ติดต่อนะครับ098 007 5266นะครับ098 007 5266บัตรก็ยินดีจะพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับคุณทุกท่าน มาชมพื้นที่จริงนะครับ แล้วก็คุยกับทางเจ้าของได้โดยตรง น้ำประปานะครับที่มีการตั้งแท้งไว้ด้านในนะครับ ที่มองเห็นแท้งนะครับแท้งประปานะครับตรงนั้น นะครับอยู่เลยที่เราไปนะครับ อนาคตประปาก็ผ่านแน่นอน ไฟฟ้าก็อยู่ตรงด้านทิศตะวันออก อันนี้เป็นด้านทิศเหนือนะครับที่เราอยู่ด้านทิศใต้ หน้าที่นะครับหันมาหาหน้าถนนถนนอยู่ทิศเหนือแปลงนะครับ ถนนอยู่ทิศเหนือแปลงแล้วก็ ด้านที่มีต้นไม้เนี่ยเป็นด้านทิศตะวันออกนะครับถ้าคุณท่านใด สนใจรายละเอียดนะครับก็ทักเข้ามานะครับหรือโทรเข้ามา 098 007 5266 นะครับ วันนี้บัตรขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมจนจบคลิปจบไลฟ์นี้ ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับบัตรก็ขอขอบ พระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเช่นกัน นะครับบัตรไม่ได้พาเดินรอบนะครับจะใช้เวลานานเกินไป บัตรจะถ่ายให้ชมเฉพาะด้านหน้านะครับ ที่ดินแปลงนี้เสมอนะครับเสมอเลย บัตรขออวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ คุณๆทุกท่านมีแต่ความร่ำรวยความเจริญรุ่งเรืองนะครับ คิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ให้สมปรารถนา ทุกท่านนะครับ เงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ บัตรขอจบที่แปลง 37 ไร่ 1 งาน 64 ตารางวาไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณมากครับ